สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่3นะครับดูกันท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับในช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคมนี้ครับเป็นช่วงที่ชาววันเสาร์ครับช่วงนี้กิเลสแรงกล้ามากๆต้องควบคุมมันให้ได้นะครับซึ่งโจทย์ชีวิตของแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันไปครับเช่นของบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเกินตัวนะของบางท่านอาจจะเป็นการลุ่มหลงในเพศตรงข้ามครับของบางท่านคือการแพ้ใจต่อสารเสพติดท่านต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งเอาชนะกิเลสให้ได้นะครับที่บ้านของเรานั้นอาจจะมีความเสียหายต้องซ่อมแซมกระทันหันน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับระบบแสงสว่างหรือการส่องสว่างในบ้านของเรานะครับเรื่องของความรักครับคนมีคู่ครับอย่าพยายามเอาชนะกันเลยนะครับเพราะชนะกันแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับคนโสดครับอยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะเดินหน้าเข้าหาใครดีหรือเปล่านะสุขภาพสำหรับท่านที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่มาเป็นประจำช่วงนี้เราสุขภาพเริ่มย่ำแย่ลงแล้วก็ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์หรือริดสีดวงทวารด้วยครับสีมงคลคือสีแดงแล้วก็สีดำการทำบุญเสริมดวงครับสักการะบูชาพระราหูสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังธรรมะบรรยายนะครับ